มันมาเอาบุญไหมมันมาขอส่วน
สวัสดีครับผม
ขอส่วนบุญนะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เอากิน
กินนะแม่
จานโด่งครับผม
เอาละ
มาทานครับพี่น้อง เอ่อ เบาตองมาอยู่นะครับวันนี้
เหตุจำเป็นครับ
ไอ้จิกแบมมาแทนครับ ฝีมือตบปลาจะเบิ้งสีแสบคือเบาตองบอลนะครับ
ฝีมืออาจจะว่าถึง จานตองอยู่ ตักตักตอนปลาโชว์เลย ตะเข็งตัวใหญ่อยู่เลย
ต้มปลาเค็งครับพี่น้อง ปลายามรอบมันแหละครับ วันนี้เป็นตัวแทน เบาตองครับ ปรุงแล้วโซดได้หลาย ใส่เกา
เห็นแต่มันน่าจะใส่ดอกไปอยู่เฮียนไหน พญายนี่นะ
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
บักเบี้ยไหม ไป
นี่
เออไปแวะมึงหันเบิ้งมาใส่ มาทางบ้านใหม่ทางหุ่น
พูดแล้วเราอยู่พูดแล้วท่านจะลง
เอามึงไปหยอดน้ำกรดพอแล้วไปซ่อมรถมา
สุดยอดพี่น้อง
กับเงินตัดสำลัน
ซ่อมรถมาซ่อมมันซ่อมแล้วไปหยอดน้ำกรดซอยเมียก็กลับมาซ่อมบ่
แซ่บนัวครับแซ่บนัวมานี่ มาครับพี่น้อง กินข้าวนำกันนะครับผม มื่อนี้ไปอยู่กับบ่าวดองเนี่ย
มันขมๆเนาะ
เออ
ขมฉี่เลยนะ
อันนี้ กี่แบงค์ครับผม
เนี่ยประแดกประจอมประจอม
ฮะได้ยังกินครับวันนี้
ไปประจอมเนี่ย ประแดกไหม ไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อย
โอ้สมสมเลย
นี่ต้มปลาครับ ตับกหุ่ง
ไปหน่อยไม่
อืมปลาน้อย อันนี้น้องไม้ครับน้องไม้ เมนูเสริม
อืม
อ่าใส่หม้อคือเก่าแล้วครับวันนี้
นวล
ในลุงดอง มันมีพริกอยู่นี่
ตาปลาตาปลา
มันใส่ในกันมาได้
มันพริกมันพริกเกลือ อืมขอไปเลย โอ้ชูรสใส่ยัง
ครบเลย เราเจียวอีก อืม อืม เจ็บนะ
แซ่บปะ
ไปหน่อยนะ
อร่อยแซ่บ
อืมเอามา
หน่วยหนึ่ง
อืม
อืม
อีกตัวหนึ่งกับพ่อ
อืม
อีกตัวหนึ่งรอบเดียวจบเลย
ยะ
กินข้าว
เดี๋ยว
รอพี่ไทยนะ
เดี๋ยวไปถ่ายแล้ว
นะฮะกินข้าวเลย โอ้ มันโยนหนากล่องเลยว่ะ นั่งหาเลย
อืม ของแท้
อืม อืม
ไปแล้ว
ยังไง
แซ่บบ่พอ
อืม
อืมนะเริ่มบ่กินบ่ หน่อย
อืมกินไปไหนกินเด้อ
กินได้บ่
มันจะเบิด
มันสิหมด
อืมอืม
เดี๋ยวมือระบบยัง
ลอง ลองเอามันมันมันเขาเฮ็ดจักเดือนบุ้งเนื้อมันผุไปเลยนะ
บ่เขาเฮ็ดบ่โดนดอก
เมื่อนั้น
บ่
เมื่อนั้นไปก็บ่ได้หม่ำมาเนาะ
เขากำลังได้บางกี้นี่มา อืม
ฝากมือซื้อไป
เออจะลงโลไปบ่ฮอดดอก
ไปก้านหม่ำไหม
ก็
อืม
มันมันต้องเกี่ยวเขาเดียวบ่
บอกไหมเอา
เอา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 ไป
เอาเบรกนะมา คนละเบรกเออกินเขา
เออ
นี่ครับ
เขาเกี่ยวเขากัน ไหนมันเป็นแบบไหนกัน
ไปตัวไปหน่อยหาตัวหน่อยบ่
นะ
ก็แสบตัว
บอกกินบางหนักโทษบางหนักเหมือนกัน บอกพี่ดอกว่าโรคเก่า บอกพี่ดอก
อืมกินเลยอืม
พิษโลกสิบเอ็ดสอง
ไม่ไม่เอาหามันไม่กิน
สีแป้งล่างได้ป่ะนี่ เออ
อืม
นี่แหละขันย่อยมากเท่านี้ก็
เรียบร้อย
ป้าบ่เหลือ ล่างเลย ขันฝนตก
นั่น
บ่ทันได้ยิงหัวปลาเค็งอยู่
ลงเลย
หมดเขียนตับ
ไปเรื่อยๆ
กันปนฮะ
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
อืม อืม
อืม ครับ
อืม
อืม เยี่ยมเยี่ยม
สั่งไงสั่งไง
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย ป้าน้อยนี่
เจเจียไปเรียนออเดอร์บัตรเออ
เออ
สบายสบาย
ผมบายบาย เออ
กินหลายนะ
ลงเวทขับแท้
อืม
เขาเขาลงไอ้ยูทูบเขา
บ่าวลองกินแห้งเลย
บ้ากินผักก่อน
อิหยังนี่
ผัก สมุนไพรตัว
เออโหด
วางกินสมุนไพร
อืม อืมมันสวยจังวะ
พอพอ
มันอ่อนดีเนาะ
เห็นปะบอกแล้วขูดเขาเดียวเนี่ย
ยังยังมีตัวตัวอ่อน
อืม
มันจะมัน มันสั่น
มันความไวมันเป็นเรื่องของปีศาจนะ อื้อหือ
แต่กินตัวนี้บ้างวัน
เนี่ย
กันหน่อย
เมื่อวานได้กินข้าวอยู่นี่ปะ
หมดแล้ว
ไปกินอย่างไร
ต่างคนต่าง เห็นป่ะ
ไปกินอะไร
ต่างคนเห็นหน้า
มันเปล่าดิ
พอเก็บเขาเก็บยังเนาะ
เออ มันมีเวลาให้ได้
อืม
มาพักเฮ็ดนะ
บอก
จริงๆมันจะกระดูกมาให้ต้องมันอู้สุดเลยงานกิน
มันใส่ตำถุงแห้งแสบดิ
ถามไปเลยเอ้ยถามแตนว่าต้องไปไถนาท่านมา คิดว่าไหนจะบริมาบริมา คืนแต่รู้มื่นได้ไหมรู้นี่เบิกเลย
อืม
มาคือสาย
หืม
มาใส่สาย
อืม
มาเลย เป็นอย่างเขาอะไรมาก
ต้นเที่ยงก็ได้เบิกเลยก็มา
มือกับเทพานเนาะ
เบิ่งเลยแล้วสิบโมง
อืม
อาทิตย์หน่อย
ก็ว่ามันหัวหน้าโอ้หัวหน้าได้เบิกบ่วะ เพราะว่าเขาตัดบ่ เฮียเตี้ย
บ่หัวลงลงไป
นักเรียนบัว
ครับ
มันเหลือบาทนึง
มันเหลือกันนึง
บัตรบัตรบัตรหัวหน่อยตัดแล้ว
เอาเขาไป
เขา
ตัดแล้ว
ไปเอาเขาอีกมา
อืม
เขาสมองอยู่
งานมันคนมันน้อยเนาะแล้วเป็น มันบ่มีเวลาได้อีก มันบ่แม่นโกนะมันขึ้นแบบ
อืม
แล้วมันยากนำนะ
แบบผสมปูนไม่งั้นหนักๆเลยไม่หรอก
งานแบบมันมันเฮ็ดยากมันบ่แม่นรูดยาวเนาะ
อืม
มันเป็นบักเด้
ผักมันเป็นผัก
ใส่สมอง
มันต้องใส่สมองแน่นอน
อันนี้ก็บ่ได้มามันจ้ะ
อืมเบิกมาอย่างเงี้ยมา
หยุดสองคนยังวะ หยุดเจ้า
ได้ หมื่นสอง
สี่ได้
ของเอลข้างหลังบ้าน
หมื่นสอง
ห้าบาทสิบบาท
เออไปเนี่ย ลุยสวนหลาย
ตอนเช้าก็ เฮ็ดอยู่คนเดียวเนาะ ส่งบ่ายตัวเขามีคน ลุงแปลกมันเลยไป เอารถไปสองคันเลย ตอนบ่าย ยกแกงเดียว